สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำสุกี้ยากี้กินค่ะ เอาไว้จัดฉลองปีใหม่ปาร์ตี้กับครอบครัวนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ แค่เลก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ หมูนะคะแคเลใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา1ช้อนชา น้ำมันงาครึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรม1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อน หลังจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ หมักไว้อย่างน้อย15นาทีค่ะ นำวุ้นเส้นนะคะมาแช่น้ำนะคะ แค่เลจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะเพื่อนๆ ใส่รสดีลงไปในหม้อนะคะ ใครจะใช้เป็นคนอร์แบบก้อนก็ได้นะคะ ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แครอทลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าแครอทเขาจะสุกยากนะคะ จะต้องใส่ไปก่อนผักอื่นนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้จนครบเวลาแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มให้แครอทกับเนื้อหมูสุกนะคะเพื่อนๆ เมื่อแครอทกับหมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปค่ะ ผักกาดขาวนะคะ ผักบุ้ง ถ้าเพื่อนๆชอบผักอย่างอื่นก็สามารถหามาใส่ได้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวแค่เลยจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ เมื่อใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ให้เพื่อนๆต้มให้ผักและวุ้นเส้นสุกเลยค่ะ เมื่อผักสุกแล้วให้เพื่อนๆใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ให้นำไปตีก่อนนะคะ เมื่อใส่ลงไปแล้วให้รอก่อนสักประมาณ 1 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ให้คนนะคะ น้ำเขาจะเข้มข้นมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนผักของเราสุกตามชอบเลยนะคะ ก่อนจะยกลงให้ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปค่ะ แค่นี้สุกี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ วิธีทำง่ายไหมคะเพื่อนๆ วันหยุดนี้นะคะ มีอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะ สุกี้ค่ะ ลองเอาไปทำทานกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ